เทวดาน้อยใหญ่มา ช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้ว ให้มีบุญญาธิการมีฤทธิ์วิเดช เชิญ ท่านเทวดาเชิญเสด็จประทับบนอาสนะ โปรดสัตว์ขอเชิญประทับเสวยน้ำชาสิริมงคลด้วยเถิด ขอเชิญเสวยน้ำชาด้วยท่านเทวดา อ้าว ณโอกาสนี้อ้าวเชิญเข้ามา มีผู้ต้องการความช่วยเหลือ มีความเดือดร้อนขอท่านเทวดาโปรดด้วยบอกมาชื่ออะไรจ๊ะ เอาปากกามาอันหนึ่งได้ไหมมีป่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสวงโพจันทร์ค่ะ
นางสวง
จ้ะโพจันทร์ค่ะ
โพจันทร์ปัญหามีอะไรบ้างชีวิต
มีความทุกข์หลายประการ
นะ
มีความทุกข์หลายประการ
เอาทีละประการ
ก็แบบ
ประการที่หนึ่งเรื่องการงานการเงินโอเคเปล่า ไม่ดีเลย สุขภาพเป็นยังไง
ไม่แข็งแรง
มีโรคอะไร
มีโรคเบาหวานจ้ะ
เป็นโรคเบาหวาน เจ็บปวดตามตัวหรือเปล่า เจ็บด้วยทั้งตัวด้วย ชีวิตครอบครัวมีปัญหาไหม
มีค่ะ
มีอีก ลูกเต้าไม่ได้ดังใจ มีปัญหาหมดมากมาย
ค่ะ ค่ะ
อ้าว ไปทำแท้งมากี่คน
สองคน
สองคนพูดดังๆไม่ต้องอาย กุมารกี่องค์
สามค่ะ
กุมารสาม ทำแท้งสองกุมารสามมีเลี้ยงชูชกอีกไหม
เลี้ยงค่ะ
อีกหนึ่ง เคยรับขันแม่ตะเคียนอีก หนึ่งครั้ง
จ้ะ
ท่านเทวดาไปทำแท้งมาสองครั้ง มีกุมารสามองค์ชูชกหนึ่งองค์รับขันมาแม่ตะเคียนมาอีกหนึ่งขัน ทำให้ชีวิต มีปัญหาเดือดร้อนมากมายการงานการเงินติดขัดลูกเต้ามีปัญหา ต้องถูกโทษลงโทษ เป็น คนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ และตัวเองก็มีเบาหวานสุขภาพเกิดจากอะไรบ้างท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยมีเด็กใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ก็บอกพวกเจ้าแล้วสินะ ถ้ามีเด็กนั่นแหละครับชีวิตหนาลำบากแหละท่านแล ไหนจะกุมารอีกท่านเอ๋ย
สามองค์
ชูชกร่วมด้วยเลยนั่นแหละนะ
หนึ่งองค์
นางขันตะเคียนอีกนั่นแหละครับนี่แหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นนั่นแหละ
ต้องการยังไงให้เขาไปแยกย้ายไปเกิดเลยหรือเปล่า
จ้ะ
ต้องการจะจัดส่งไปให้แยกย้ายกันไปให้หมดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ต้องทำแหละท่านเอ๋ยภาวนารักษาศีลเลยนั่นแหละนะถึงจะส่งดวงวิญญาณทั้งหลายนี่แหละครับให้หลุดพ้นหนาจากเราได้นั่นแหละ
เด็กสองคนกุมารสาม ชูชกหนึ่งทั้งหมดต้องใช้เวลากี่วัน
กุมารแค่สามหรือท่านเอ๋ย
เขาว่า
มีมากกว่าเลยแค่นั้นนั่นแหละนะไม่ใช่แค่สามนั่นสิครับ
ถ้าไม่สามก็เป็นเขียนไว้ห้าองค์ถูกต้องไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ใช่สามเลยแหละนะมีเห็นเป็นห้านั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นเด็กสองกุมารห้าเป็นเจ็ดชูชกหนึ่งเป็นแปดแม่ตะเคียนรับขันมาเกี่ยวข้องไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยขนส่งนางเลยด้วยนั่นแหละนะวนเวียนอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
เป็นอันว่าทั้งหมดให้ผลร้ายทั้งสิ้นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชีวิตจบสิ้นเลยแหละนะปั่นป่วนรวนชีวิตนั่นแหละครับหาความสุขหนาไม่ได้ด้วยนั่นสิ
อ้าวต้องรักษาทั้งหมดเบ็ดเสร็จกี่วัน
ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่เลย
เด็กสองคนใช่ไหมเล่าเอ๋ย
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละนะ กุมารอีกห้าใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
อีกห้าสิบวันนั่นเอ๋ยอีกชูชกใช่ไหมท่าน
ชู ใช่เลย
อีกสิบวันนั่นแหละหนอนางตะเคียนอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกสิบวันนั่นแหละหนาแหละท่านแน่
สามสิบเป็นหนึ่งร้อยวันตรงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย นี่เลยบอกโดยตรงนั่นแหละนะอันมนุษย์คิดแค่สั้นนั่นแหละครับไม่พิจารณาถึงความเป็นจริงแลอันคนเรามีกุมารมาไว้ท่านจะเรียกทรัพย์เงินทองนั่นแหละหนอคิดว่ากุมารดีเด่นหรืออะไรพอชูชกหนอก็ขี้เกียจขี้ค้านเอาแต่ขอคิดอะไรเช่นกระไรจึงนำไซมาอยู่ตัวให้รู้ดีรู้ชั่วนั่นแหละนะพระรัตนตรัยมีไว้ให้กราบไม่ทำคราความดีหนารักษาศีลภาวนาแค่นั้นก็ดีพอ
เอาเป็นว่าชะตาชีวิตปิดบังสายตาจิตใจจนกระทั่งเดินทางผิดแล้วก็ขอร้อยวันทำได้หรือเปล่า ได้เมื่อไหร่จ๊ะ
วันนี้ค่ะ
เริ่มเลยผิดพลาดมาแล้ววันนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว หนึ่งร้อยวันต้องการอะไรกันบ้างเด็กชื่ออะไร
เด็กสองคนน่ะท่านนะ
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงรู้ไหมเล่าค่ะ
เธอไปทำแท้งหญิงหรือชายรู้ไหม ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตาอืม
ทั้งหมดกี่ชาย
ทั้งหมดรวมทั้งกุมารเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
ถ้ากุมารนะเป็นห้าชูชกก็เป็นผู้ชายอ่ะหลวงตา
ชูชกก็แน่นอนอยู่แล้วหนึ่งแต่ว่ากุมารห้าแท้งอีกสองทั้งหมดเจ็ดเด็กมีหญิงกี่คนชายกี่คน
หญิงคนเดียวหลวงตาเป็นสองกับนางตะเคียนนะหลวงตา
นางตะเคียนก็เป็นหญิงอยู่แล้วไง
นะ
อันนี้ชายชูชกกับหญิงตะเคียนไม่ต้องพูดถึงเอาเฉพาะเด็กกับกุมาร
เด็กกับกุมารเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เป็นเจ็ดคนนะหลวงตานะ
เจ็ดคน
ใช่ถ้าผู้ชายหมดเหลือผู้หญิงคนเดียวเหรอ
หนึ่งหญิงหกชาย
ครับ
โอเค เอาไปเลยรวมเบ็ดเสร็จเลย
อย่าไปร้องไห้เลยแม่เวลาทำไม่คิดเวลาคิดไม่ทำแต่มานั่งร้องไห้ทำไมอายชาวบ้านชาวช่องเขาเปิดอกรับสู้เลยนะหลวงตาเนาะ
เออ ขอคะแนนเห็นใจเด็กๆหน่อย
มั่ว
มีเปล่า
ไม่มีหรอกหลวงตาไปหักคอมันก็ดีแล้ว
อ่าไม่ต้องร้องไห้แล้วสายเกินเดี๋ยวจะมาร้องไห้แล้วตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
เข้าใจไหม อ้าวทั้งหมดเลยรวมเบ็ดเสร็จกินเป็นถาดไหม
ได้ครับ
อ้าวไปจัดมาถาดหนึ่งเลย
คิดว่าคงไม่มีเงินหรอกแม่นะ
<laughs> เอาอะไรได้ก็ใส่เข้าไป
ครับ
ตามนี้ให้ได้มากที่สุด
เอาที่ว่าแม่ทำบุญเยอะๆดีกว่าเนาะหลวงตาเนาะ
อ่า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 นี่น้ำหนมก็ทั่วไปเสื้อผ้าไม่ต้องใส่กันดีไหม
ไม่ดีหลวงตา
อ่าไม่
เดี๋ยวไปนั่งกับเขาไม่ได้เลยหลวงตา
อ้าวผ้าขาวม้าหนึ่งผืนชูชกแม่ตะเคียนก็ ไอ้อะไรวะผ้าหนึ่งผืนพอ
ผ้าไปปิดตรงไหนนะหนึ่งผืนนะแม่ตะเพียนน่ะ
อ๋อก็ไป เขาเรียกอะไร ไป ไปห่มตัวกันนิดหน่อยก็ได้แล้ว
ผืนเดียวมันไม่มีแต่หลวงตามันมีบนมีล่างนะ
แล้วเขาใส่อะไรเก่าอยู่ละ
ตอนนี้เหรอมันขาดแล้วแหละหลวงตา
เอามาแม่ตะเคียนสองชิ้นชูชกชิ้นเดียวพอตามนี้
ครับ
แล้วก็เด็กก็ทั่วไปหนึ่งเด็กห้าขวบเจ็ดขวบ ตายก่อนตอนนี้ซึมไปแล้วณเวลานี้กูจะรอดหรือเปล่าวะ เด็กรอดกูไม่รอด
เด็กก็จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยหลวงตา
มีเงินหรือเปล่า เรียบร้อย ฝันเอาแล้วกัน
มันค้างอีกเหรอหลวงตา
อ่าเป็นว่าพูดไปก่อนเดี๋ยวมีใครมีบุญมีใจน้ำใจประเสริฐหยอดมาคนละห้าบาทสิบบาทเด็กก็รอรับไปได้แค่ไหนก็ซื้อแค่นั้น
ครับ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์ก็ เอาอะไรดีวะหอยขมเจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ปล่อยทีละตัวนะหลวงตา
อาโลนึงแล้วกันไปแบ่งกันเขาไม่ไหวแล้วดูหน้าตาเด็กจะซึมทื่อไปหมดแล้ว
ตาอย่าไปพูดเดี๋ยวมันยิ่งช่างภาพเยอะเลย
อ๋อทางภาพเหรอ
ใช่อย่าไปพูดเยอะ
มีไหวหรือเปล่าพูดความจริง ซึมแล้วเนี่ยไหวเปล่า ไม่ไหวไม่รู้จะหาที่ไหนมาให้ มันจนเขาเรียกว่ามุมทุกด้าน
อืมแต่ตอนที่ทำไม่คิดอ่ะหลวงตา
ก็มัน
แต่ตอนนี้มาคิดอ่ะ
ก็มันเลยไปแล้วไงพวกที่เขาถูกลงโทษเขาก็ไม่คิดกันตอนต้นแล้ว
ครับ
แต่ไปถูกรับโทษแล้วจึงมานั่งคิดกันโอ้ไม่น่าเลย
แล้วจะได้กินขนมไอติมไหมเนี่ยหลวงตาช็อกโกแลตก็อยากกินนะน้ำตามันก็ไหล
อ่าเดี๋ยวจบรายการไปเดี๋ยวมีคนมีใจบุญอาจจะหยอดมา กินนิดๆหน่อยๆตามนี้ตามยถากรรม
ตามยถากรรม
ใช
อ๋อ่ที่บอกว่ายถานั่นเหรอก็คือที่ให้คือยถากรรมเองเหรอหลวงตา
ยถากรรมนั่นแหละ
อ๋อยถาที่หลวงตาพูดเมื่อเช้าคือยถา ยถากรรมแล้วแต่ยถากรรมอย่างเงี้ยเหรอหลวงตา
ไม่เดี๋ยวก็จบไปก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีคนใจบุญก็อาจจะ แบ่งปันขนมนมเนยมาตามสมควรแก่เวลาสมควรแก่ฐานะ
ครับ
ตามนี้ขอดูเขาไม่ไหวแล้วไงซึม
ดูจนขี้เกียจดูแล้วหลวงตาไม่ต้องให้หนูดูบ่อยหรอก
ซึมกระทือไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่รอดอีกซวยเลย
มันก็สมแล้วหลวงตาสมน้ำสมเนื้อน่ะ
อ่าอ่า
ถ้าถ้าสมน้ำสมเนื้อเขาเรียกว่าขูกเขกเหรอลุง
คุกกี้
ใช่สมน้ำสมเนื้อพอดีมันขูกเขก
ไม่ ไม่ท่วมเกินไม่แห้งเกินอ่า
ใช่ครับมันขูกเขกขูกเขกอ่ะ
คุกกี้ยังมีน้ำมั่งแต่ไม่ท่วม
ครับ
ไม่แห้งจัด
ใช่
อ่าโอเค
ขูกเขกพอดีงามเลย
สังฆทานชุดหนึ่งไปแบ่งกันเจ็ดคน
ไม่หนูไม่ยอมนะชุดเดียวน่ะ
ไม่รู้จะเอาอะไรให้เนี่ยตกลงไปก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้อยู่ดีแหละ
อืม อื
รับหลักการไปก่อนอางี้ทั้งหมดเจ็ดคนนะบอกว่าเก้าคนเอาไปสามชุดรอก่อน
ม โอ้เก้าคนสามชุดหารกันยังไงวะเนี่ย
อ้าวก็สามคนหนึ่งชุดสามคนหนึ่งชุดสามคนหนึ่งชุดสามัคคีกันไงเขาเรียกว่าสังฆทานสามัคคี
สังฆทานสามัคคีเหรอ
ใช่กฐินยังมีสามัคคีเลยพระป่ายังมีสามัคคีสังฆทานก็สามัคคี
อ๋อยถากรรมสามัคคีอย่างเงี้ยเหรอหลวงตา
ยะถากรรมสามัคคีเข้าใจเปล่า รอผู้มีใจกุศลมาร่วมสมทบ ตามนี้
โอ้
มาก็ดีแล้ว
ยถาจริงๆเลยนะหนูมองแล้วเนี่ยมันเป็นยถา
ตั้งใจบวชนะ โอ้ซึมกระทือไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้จะตั้งสติได้เปล่า
ซึมตอนนี้แหละหลวงตาเดี๋ยวขอไปหน้านู่นนะพูดเยอะพูดมากอีกอ่ะ
พูดมากก็แสดงว่า
ซึมแต่ตอนหน้าหลวงตาแสดงแสดงบทบาทหน่อยใช่บทบาท
ละครละคร ตุ๊กตาทอง
ใช่บทบาทหน่อยบทบาทหน่อย
บทบาท ไม่เป็นไร
ดูหน้าสงสารนะ
ไม่ได้ก็กลับไปอยู่เหมือนเดิมลุยกันต่อไป
ว่าเสียเที่ยวสิหลวงตา
เชียร์เชียร์กันหน่อยเด้
ก็เชียร์อยู่เนี่ยอะไรหนูก็ร้อนจนจะไปเหลืออะไรอยู่แล้วเนี่ย
นี่ดูท่าทางก็แบบว่าสงบเรียบเรียบร้อยนะ
ใช่แต่ตอนหน้าหลวงตาเลย
ต่อหน้าเหรอ
ครับ
รับหลังอีกอย่างหนึ่ง
รับหลังเดี๋ยวหลวงตาไปดูเดี๋ยวคุยระเบิดระเบ้อเลยแล้ว
อ้าวเนี่ย ทั้งต่อหน้าและรับหลังนะไอ้นี่มันเฝ้าอยู่นะ เจ็ด
มันจะไม่ผ่านแล้วนะแม่
เจ็ดดวงวิญญาณเด็ก
หักคอฉันหรือมั่งมันเขี้ยว
อย่าไปยุ่งเขาเลย
ดูมัน
อ้าวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับได้หมดแล้วครับตอนเนี้ย
ตามนี้ เฝ้าไปเลยทุกวัน
ไอ้ในตัวเดียวก็เอา
เฝ้าไปทุกวัน
เป่าทุกวัน
เข้าใจเปล่า
ครับ
สลับเวรกัน
ครับ
วันนี้วันพุธไอ้พุธมาเลย
ได้
ตามนี้ดูแลอย่าให้ขาดตกบกพร่อง
ครับ
ไม่ตื่นเขย่าเลยนะ
ได้หลวงตา
ไม่ต้องกระทืบ
กระทืบไม่ได้เหรอ
อย่าไปกระทืบเขาเขาถือศีลแล้ว
อ๋อ
เขย่านิด
แค่เขย่า
เขย่านิดหน่อย
หยิกได้ไหมอ่ะ
นิดหน่อย
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็เป่าแต่ใส่หูเลยก็ได้นะหลวงตา
อะไรก็ได้อย่าไปเขาอย่าไปทำร้ายเขาเดี๋ยวเขาพอมีอะไรโดนนิดหน่อยเขานอนยาวเลยทีนี้ซวยเลย
อ๋อเดี๋ยวนอนยาว
<laughs> พร้อมนอนยาวอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้วใช่ไหมหลวงตาจะกินหน่อยหนึ่งกูเหยียดเลยใช่ไหมหลวงตา
ตอนนี้ พร้อมแล้ว พออะไรมีเงื่อนไขนิดหน่อยกูหลับก่อนเลย
โอ้ นิดหน่อยนิดหน่อย ชั่วไหมแม่
สู้
สู้สู้สู้น้ำนี้
ก็ยังชั่วหน่อย
เรียบร้อยไปได้สังกัน
กล้าสบตาไหมเนี่ยกล้าสบตาไหมเนี่ย
สาธุ
อ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองไม่แน่อาจจะแซงทางโค้งนะ
เขี้ยว แซงทางโค้งเลยเหรอ
อ่าอาจจะแบบโอ้โหเคร่งเครียดเข้มขรึมแล้วก็ดู
ไม่หลับไม่นอนไม่กินเลยเหรอหลวงตา
ใช่อย่าไปดูถูกกันนะ
เหรอ
ธรรมะขึ้นตาแล้ว
มีด้วยเหรอแม่ไม่กินอ่ะไม่หลับไม่นอนอ่ะ
มี มีบอกก็ได้มีลูกฮึดหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
มีนิดหน่อยอ่าเห็น
อ๋อหลวงตาเชื่อ
อย่า อย่าไปหมดหวังทีเดียวคนเราต้องมีหวังตามนี้
ดูแววตาดิดูดิเยิ้มยังไงเลย
แววตาสู้ๆ
มีพลังเลย
อันนี้เขาโดนสะบักสะบอมมามากแล้วไง พวกเธอเล่นซะจนหนักแล้วนี่จะเอาอะไรอีกอะ
สมน้ำสมเนื้อ
สมนัก อ้าวคลายออกปล่อยให้เขาหายใจได้บ้าง
ครับ
ตามนี้ไปได้หนึ่งถึงชูชกด้วยไปรวมตัวกันไม่มีอะไรให้หรอกเพราะเอาจนหมดตัวแล้วเนี่ย แม่ตะคงตะเคียนก็ไปช่วยเชียร์เชียร์กันตามนี้หนึ่งร้อยวันอยู่ยาวเลย
ครับ
หลวงพ่อสัตว์นี่แค่เอาแค่หอยหนึ่งโลเองใช่ไหม
อะไรนะ
สัตว์นี่แค่เอาหอยหนึ่งโลเองเหรอครับ
พยาถากรรมไงลุง
ยถากรรม
ตามยถากรรมไง
อยู่ อยู่ระหว่างทางอาจจะมีเทวดามาช่วยก็ได้อาจจะมีคนเห็นใจก็ได้
ครับ ครับ
เข้าใจเปล่าอย่าทึ่งหมดความหวังชีวิตยังมีความหวังอยู่ที่ความดีที่ทำเข้าใจเปล่า เออ เรียบร้อยก็อาจจะ
ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้อย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่ร้าย
ครับ
บายบายไปได้
ครับหลวงตาตาหลวงตาเอ้าหลวงตาหนูได้ชื่อกับเขาแล้วเหรอ
โชคดี นั่นไงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง
อ๋อครับ
เข้าใจเปล่า
ครับ
นี่ไงไปแบ่งกันเอง
มาใครจะเป็นจันทร์หรืออังคารหรือพุธใช่ไหม
เออใครจะเป็นจันทร์ ไปเรียงลำดับดู
หนูเอาอะไรดีเนาะ
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตกลงกันก่อนนะหลวงตา
อ่าไปตกลงกันเองไม่เป็นไรไปหารกันแล้วกัน
ครับ ครับสังฆทาน
สามชุดแบ่งกัน
แบ่งชูโชคด้วยเหรอ
แบ่งกันให้หมดถือเป็นพวกเดียวกันอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วไง
เหรอ
ขอเรียกว่าร่วมหัวจมท้าย
อืมมันเอาเยอะ
อย่าทิ้งกัน
ให้เอามันไปด้วยเหรอหลวงตา
พอไหนๆมาด้วยกันก็ไปด้วยกันไปเกิดด้วยกันตามนี้
ไม่ได้ไปเอามันก็
คิดยังไงไปเอาชูชกมาวะมันไม่มี
หน้าเหมือนกันเลย
เหรอ เอาไม่เป็นไรเขาพลาดไปแล้วเดี๋ยวตั้งตัวใหม่ตามนี้ไปได้
ครับหลวงตาตาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตาครั
บ๊ายบาย
บ
ซึมไปแล้ว